ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ พบกับ Sawnok Channel ค่ะมื้อนี้หน้าสดค่ะพี่น้อง <laughs> Sawnok เฮ็ดหยัง Sawnok กำลัง แกะ กาแฟแคปแคปซูลค่ะนี่ค่ะ Sawnok ใส่ต้นไม้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ Sawnok อันตามเปลือกไข่ค่ะใส่ค่ะนี่ค่ะ ผสม กับอัน กาแฟใส่ต้นไม้ที่ในในที่ทำงานนะคะพี่น้องบ่รู้ว่า Sawnok สิเมากาแฟบ่ฮู้เด้อค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องต้นไม้ Sawnok นี่ค่ะ ต้นผักชี Sawnok ก็ใส่กระถางไว้ค่ะ อันนี้เอาไว้เพื่อบานที่มาตกสิได้เก็บกินค่ะเพื่อผักแพรว Sawnok เหี่ยวเบิดค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ นี่ก็สะระแหน่อันที่อันเก็บมาไว้ซื่อๆดอกค่ะนี่ เพื่อได้เล่มกินช่วงนี้ค่ะ อากาศดีค่ะเมื่อนี้ อากาศมันมีแดด Sawnok ก็เลย หน้าบวมเลยค่ะ แต่แต่คริสต์มาสมานี่หน้าบวม กินกลางคืนค่ะปกติ Sawnok บ่ค่อยกินอันกลางคืนค่ะ บรรยากาศดีค่ะ มีแดด Sawnok ซักผ้ามาตากแดดค่ะพี่น้องเห็นปะคะ Sawnok ตากผ้า ว่าแดดส่องตาค่ะพี่น้อง ค่ะ เรากลับมาใส่กะละมังค่ะนี่ เราก็ขยำขยำค่ะมันเข้ากันค่ะนี่ ไปเปลือกไข่กับอัน อันกาแฟค่ะ ค่ะ นี่คือก็คือน้ำหมักค่ะนี่ น้ำหมักที่เฮ็ดไว้ Sawnok ก็สิใส่น้ำค่ะนี่ค่ะเห็นบ่คะพี่น้อง ค่ะถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะตอนนี้ Sawnok ก็สิใส่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นกก็สิโรยอย่างสี่ค่ะพี่น้อง โรย มาโรย เพราะว่าต้นต้นไม้ช่วงหน้าหนาวนี่จะรักษายากค่ะ บางที่อัน มันจะตายโดนน้ำเยอะก็บ่ได้ค่ะต้องค่อยๆให้น้ำค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็ลูกค้ามาลูกค้าเล่นต้นไม้สนุกฮักค่ะ เด็กน้อยมันดื้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยว Sawnok ขอใส่ก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้ Sawnok ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง Sawnok สิใส่หดน้ำค่ะ น้ำหยดหยดหยดใส่ค่ะพี่น้อง แต่ใส่หลายเพิ่นก็ตายหนาวค่ะ หน้าหากหนาว ดีแต่ว่ามีแสงเข้าค่ะพี่น้องถ้าบ่มีแสงเข้านี่ โอ้ยตัวตายเบิดค่ะต้นไม้บางอันมันก็ต้องการนั่นแสงค่ะ บางต้นไม้บางต้นก็ต้องการเอาการเอาใจใส่ค่ะ ค่ะ Sawnok ใส่ ปุ๋ย จุลินทรีย์ค่ะใส่แล้วก็รดน้ำไปแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่คะ เนี่ย สวยค่ะสวยงามค่ะ แดดๆเลยค่ะพี่น้อง บ่คะ ยังบ่พอค่ะเราจะไปเฮ็ดต่ออีกค่ะนี่ค่ะ ฝั่งนี้ยังบ่ได้ใส่เลยค่ะเห็นบ่คะ ยังบ่ได้นั่นเลยใส่ได้น้อยนึง ทั้งหน้าต่างยังบ่ได้ใส่ค่ะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ Sawnok ขอจบแค่นี้เด้อค่ะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามมา Sawnok นำค่ะสวัสดีค่ะ